เอาพี่น้องครู่มาแล้ววันนี้ก็สิบ่เบิ่งเด้อว่าผู้ใดสิได้บทอีหยังผู้ใดสิได้เป็นอีหยังนะครับ
ใครจะรับบทเป็นเนื้อ ใครจะรับบทเป็นเนื้อที่โดนปาดออกมาคะ
โอ้ย
คือจะงานคลิปเวียดนามขึ้นนั่นไปเบิ้งบอ
โอ้ยครูสยองมากติดตา
โอ้ย ไม่ไม่ได้ดูไม่อยากดูเลย
ไปยาก
พระเอกพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพอเบิ่งทางหน้าเบิ่งทางหลังก่อนพระเอกพระเอกมาใหม่พระเอกมาสมัครใหม่นะครับมาจาก
ใหม่ค่ะ
มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ <laughs> ประเทศฮ่องกงไม่พี่ปอพามาจากฮ่องกงพามาสมัครด้วย
เวียดนาม
เห็นแววว่า เออ ทรงดี
เบิ่งงอนเบิ่งงอนต่อกับฮูแล้ว
อ่ะให้เบิ่งให้เบิ่งจะไปจมูกก้อนนี่นี่พี่น้องโอ้เนาะพี่น้องโอ้สะออนเพิ่นเพิ่นได้ถอยซีรีส์ใหม่ผู้อื่นเขาได้รถได้ลาอยู่เขาได้ถอยซีรีส์ใหม่
บ่ เขาเฮ็ด อั่น มันเป็นสิวอยู่ปลายดัง
แต่ว่าเด้ออันนี้ซื้อซื้อรถเก๋งได้คันหนึ่งหมดเด้อ
เป็นสิวอยู่ปลายดังมันก็เลย
พอไปซิวอยุปลายมันก็เลยโปขึ้นมันเลยเชิดขึ้น
เออมันก็เลย มันบีบบ่ได้
แต่เก่ามันง่ำลงมานี่มันเชิดเนาะ
บีบบ่ได้มันบ่เซามันก็เลยเป็นตอเป็นไตไปเลย ก็เลยเป็นจั่งซี้
อ่ะนี่เด้กระรอกดอนไหมพี่น้องเห็นแต่หัวนี่ก็ฮู้แล้วตัว
อุ๊ย คือให้ข้อยออกน้อยแท้ ออกปุ๊บตายปั๊บเลยติ
อันสวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ใช่กระรอกดอนออกดึกนะ
ขออนุญาตนะคะ สวัสสวัสดีค่ะทุกคนนิกกี้แครีนะคะ ตอนนี้เราก็ทำความเข้าใจกันนิดหน่อยเนาะอ่ะตอนนี้ขายได้อยู่นะคะ หลังจากที่เราตามมาก็ยังไม่ได้นะคะ ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งสวัสดีสมาชิกที่สมาชิกที่เคยอยู่แล้ว สมาชิกสาวน้อยเก่านะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเอ่อสาวน้อย
เจนใหม่
ที่เข้ามาใหม่นะคะ
เจนใหม่ เจนซีเหรอ
เจนใหม่นะฮะจากมื้อนี้นะคะเป็นวันที่แจกบทเนาะเมื่อกี้ก็ประชุมกันเครียดพอสมควรนะคะเอ่อบททุกคนมีบทหมดเลยนะ
เจนเอเออเออหุบปาก
ปีนี้แล้วก็มีเมืองให้อยู่อย่างเรียบร้อย
มีมาหลุ่นอยู่เมียงใดเนาะ
ก็
ปีนั้น
จะได้เอ่อปีนี้ก็จะสมใจกันทุกคนนะคะ อาจจะมีไม่ถูกใจบ้าง แต่คิดว่าทุกอย่างเลือกโดยความเหมาะสมแล้วเนาะ
มาเบิ่งแล้วข่อยสิได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คุยกันรอระหว่างบอสโจเดินมานะคะ ตอนนี้บอสโจก็กำลังเอ่อทานอาหารอยู่สักครู่นะคะเพิ่งประชุมกันเสร็จจริงๆค่ะเมื่อกี้
ให้เราทานโหลดเขาสิได้ถ่ายคลิปหลาย ๆ คลิปก่อน
ใครเคยดูใครใครเคยพอจะรู้เรื่องราวของผาแดงนางไอ่ไหมตอนนี้กระรูดเบิร์ดเนาะว่าเป็นเรื่องเล่า มันก็จะมีทั้งหมดกี่เมือง
เคยได้
มีทั้งหมดมีเมืองบาดาล
จำบ่ได้แล้ว
มีเมืองผักเมืองผาแดงแล้วกับเมืองอหย่างอีก เออพญาขอมกับสิมีสามเมืองสี่เมืองกับเมืองเส้นเหียนเส้นอย่างไปเนาะอ่า มันก็ต้องรอดูว่าใครจะไปอยู่เมืองไหน ตอนนี้ทายกันออกไหมว่าใครจะได้อยู่เมืองไหน
ไม่ออกเลยค่ะ
มันได้อยู่เมืองโกสุม เมืองกัวสุมนะคะค่ะค่ะเมืองขอมค่ะ เราต้องเข้าใจนะคะว่าขอมไม่ใช่เขมรนะคะ เออขอมก็คือขอมเขมรก็คือเขมร
ขอเป็นต้นกำเนิด
อะเดี๋ยวให้พยุทธกล่าวกับคร่าวๆคร่าวๆให้พยุทธข่าวคร่าวๆค่ะเชิญพยุทธค่ะ
อ่าสวัสดีลูกๆทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
ว่ามันฮอดเปิดฤดูกาลฮอดมือปฐมนิเทศแล้วฮอดมือแจกบทแต่สิว่าเหลือนักแสดงจักคนบ่นะโซกันอยู่ตลอดกับบอดกับกับผู้ไก่กับครูแม็กกี้ว่า ปีนี้สิเหลือซุ่มเก่าเขาจักคน
อ่า
เขาห้องมันยังไปเคาะแล้วเคาะอีกอะไรชื่อเขาจะมาไหมเขาจะมาไหมอยู่ครบบ่คือซุ่มเขาครบบ่ใครเป็นเด็กใหม่บ้างลูกอ๋ออ่ายินดีต้อนรับสู่บ้านสาวน้อย
น้องๆเจนใหม่นะครับ
อันนั้นก็ยก ที่จริงนิทานเรื่องนี้ใครเคยเรียนแน่เราอยู่ในนี่เอาใครเคยเรียนแน่เรา
เอามีผู้เดียว
พี่เปา ฮะ
แม่ ปีปีนั้นเล่นเป็นพญานาค นาคินนาคานา
นี
นาคิน
่
ปีนั้นพี่รับบทเป็นนาคิน ออกออกเดือก สากแปดพูนะเออ เออ แต่กะลอกดอนนี่คอนสีแจ้ง บางมือก็บ่ได้ออก
มันมันผ่านมาจากปีแล้วพี่เปา
ไม่ใช่ลำปีที่สองแล้วที่ปอมาอยู่
ปีที่สองปีนี้เปาหยุดอยู่เท่าไหร่
ปีแรกตอนเล่นชาละวันหรือเปล่า
ชาละวันกับเรียน
เออ
เราก็อันชาละวันกับอยู่กับเมืองชาละวันชาละวันไก่ทอง
ปีนั้นปีนั้นพอเรียนเป็นพญาศรีสุโธปีนั้น
พอใหญ่พอใหญ่ยุดเจ็บหันเรามันนั้น
ไปคิดเบื้องหุ้นหลดไปเนี่ยเอา
ฟันกันนั่นคิดคิ้วกับพมรพงษ์พันธ์อ่ะ
นะเออ
พอยุทธเล่นเป็นแค่วันปีนั้นอ่ะ แล้วก็มีผิดคิวกันด้วยแบบ ตีกันแบบเจ็บเลยเหรอเออเย็บหาเข็มอ่ะปีนั้นอ่ะ
เย็บเย็บห้าเข็มแล้วเนาะ เออโอ้แสดงว่าบ่บ่เก่าบ่ไม่แล้วเนาะไอ้ย้อนกลับมาแสดงว่าไม่ต่ำกว่า
ข่อยอยู่แต่ อยู่แต่แต่เท่ากำกาดำพุ่นน่ะ
เจ็ดเจ็ดปีจริงเหรอน่าบ่ต่ำกว่าเนาะเจ็ดแปดแปดปีแล้วเนาะ
ประมาณประมาณสิบไหมครับ ประมาณประมาณนี้ ตั้งแต่แต้มแต้มสีอยู่
ห้าหกห้าเจ็ดห้าหกไหม
ตั้งแต่แต้มสีมาใหม่เลย
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าแปดป่ะประมาณนั้น
เออ
เออ
ปีนั้นแต้มสีเหรียญเป็นพังขี้ใส่หัวพักใส่ใส่หัวกระรอกพร้อม
เล่นพันพังคีเล่นเป็นกระรอกเล่นเป็นกระรอก
แล้วก็เพลงที่วิวัฒน์ร้องเพลงหยังก่อน
ใจฮักที่
ขาแดงนางไก่
ผาแดงนางไอ
อ้ายบอบช้ำปีนั้นดังคักเลยเพลงนี้
อืมเอาลองให้ฟังให้ผู้ร้องชื่อใด
กับพรธีรเดช บ่ได้หรอกอันนี้เดี๋ยวไปอัดเสียงเพลงหยังสนี่
โอ้ยอันคนละเพลง
เอาเต
คนละเพลง
เออ คนละเพลงเดียวกันคนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง
เออเพลงพี่วัดร้องพี่นั่น
พี่เอาชุดตามสไตล์แดงเท่านั้น
ของอาจารย์พรชัยเขียน
อาจารย์พรชัยเด้นสดเลย
อาจารย์พรชัยปีนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์พรชัยคือเก่าปีนี้ก็ได้
สไตล์แดงตลอดไป
ขึ้นมาใหม่ก็น่าจะเป็นเป็นนิทานมันก็ไปบ่ต่างเก่าดอกลูกนิทานก็ไปบ่ต่างเก่าแต่เพียงแต่ว่าเขาสิหยิบเอาบทใดขึ้นมาเล่นปีนี้ อาจารย์เราเขียนมาทั้งหมด10 11บท11ฉาก11ตอน
สิบเอ็ดฉากส่ำเก่า
มีแต่เมืองใหญ่ๆ11ฉาก11ตอน ของกำกระดำจาก23ฉาก ปีนี้ก็เขียน11เพื่อน
อืม
ของวงสองเอออยู่วิทย์อยู่วาง
ลำหอด
ว่าวงวงสองลำหยังก่อเท่ากำกาดำ
แถวหก
กำกระดำซ้อมแล้วเด้
อืม
ไอ้เพิ่นเด้ประเทศนี้เออ
เขาซ้อมแล้ว
ทีนี้ทีมงานเพิ่นซ้อมกันมวนซืนแต่เหลือทีมเฮาขอให้สมัครสมานสามัคคีกันเนาะครูเนาะ
ครับ
มีอะไรเราก็ออกไอเดียช่วยกัน ถ้าเดียวนั้นไอ้นิทานแท้ๆน่ะมันจะบ่มีหยังหลายเด้มันจะบ่มีหยังหลาย
เรา
มันจะมีฉาก ฉากตื่นเต้นตั้งแต่ฉากเมืองพญาศรีสุทโธเครียดเด้พอพญานาคเครียดเกิดขึ้นไปเห็นบ้านเมืองถล่มตอนสิจบแจ้งพอดีล่ะออกเตยล่าพอดีกับเมืองถล่มเหลือใครคราวนี้เหลือพี่ต้นมาถึงยังพี่ต้น เอาพี่กินมากับใครพี่กินมาซ้อมก่อนใช่ไหมลูก
มาซ้อมจ้ะ
อืมเหลือพี่ต้น
อีต้นร้อนเบิ่งพ่อเฒ่าอยู่บ่สำบาย
เอออีพอเป็นยังไงเนี่ยก่อน
ก็รถล้มจ้ะ พ่อเลาวูบจ้ะ หน้าบาด
เอา
ก็เลยได้นอนโรงบาลค่ะ
บ่ได้บ่ได้ไปส้นกับบ่ได้แบบขับไปดีๆแล้วก็วูบอย่างนี้
จ้าเลาล้มเองจ้ะ
เสียแล้ว
พ่อพ่อของจิน
พ่อจ้ะ
มันน่าเป็นห่วงกันในโรคภัยซุมื้อนี่เนาะ
ก็เลยให้ต้นไปเบิ่งจ้ะ
แล้วพี่ต้นดูแลอยู่
สโตรก
แล้วแล้วเป็นโรคอันตรายด้วยนะครูโรคแบบเนี้ย
ความความดันนี่ล่ะจ้ะ
วูบเฉยๆนะวูบ
สโตรก
จ้ะ
ความดัน
เดี๋ยวแชร์นิดนึงระหว่างความรู้เนาะเรา เราเข้าบอกกันในเรื่องเรื่องสโตรกเนาะอาจจะเจอเพราะเจอกันบ่อยขึ้น คือเราสังเกตอาการเร็วๆ มันไปทันนะ มันมี golden age ของมันช่วงเวลาของมันนะผู้ใดเป็นอูเป็นยังเป็นเบี้ยวปากเป๊ปากยังไปไปท่านเวลากับท่านเด้ขึ้นเด้ว่าท่านก็คือตาย
แม่นจ้ะ
เออสำนันล่ะคือ
ลางคนก็ปากเบี้ยวแล้วก็ตายฝ่ายแหมค่ะ
มันมีเวลาแค่สี่ชั่วโมงหรือสามชั่วโมงหรือที่จะไปไปสู่ใช่ใช่ใช่แมนไปท่านกับท่าน
มันเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองด้วยไหม อืม ภาวะเครียดเหรอครับ
ไม่เกิดจากความดันนี่แหละเส้นเลือดมันอุดตันหนึ่งนะ
อืมอยู่เฉยๆมันก็วูบ
อืม เส้นเลือดนี่น่ากลัวมากเลย
ถามคุณหมอหน่อย
ผมก็เคย
คุณหมอปาม
เคยเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้นมา
นี่เลยคุณหมอปามนี่เลย
คุณหมอปามี่
ฉันเป็นหมอตรวจไข้เป็นหมอแย่งผู้จบสูงเรียนจบมาแต่เมืองกรุงเก่งหลายเหลือโลก
อันนั้นทำนองอันรัตนศิลป์บ่นะ
แม่น
ลำเหมือนนั่น
ไม่ที่จริงที่จริงผมนะครูพูดตรงๆก็คือพ่อเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้นมากู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเรียนมาเบิดตัวอย่างซุแนว
ลำพื้น
แต่ว่าพอมาเจอเหตุการณ์จริงไปบ่เป็นคือกัน
สติตอนนั้นผ่าน
เนาะอีหลีเด่นทุกอย่างอยู่ที่สติ ทุกทุกอย่างที่ที่พ่อเรียนมาจริงๆว่ามันสิบ่ได้ใส่ในวิชาในในวิชาที่เรียนมา
แป้งหนามันหนามันละมุนขึ้นไหมมันไปเฮ็ดดังมาอีหลีได้บ่ได้ตั้งท้อง
วิชาเพลิงไหม้ไฟไหม้จังซี่ถังแก๊สถังเกิดเห็นบ่พ่อเวลาพ่อพอไปจับโยนเหรียญจูดไฟพอก็จับโยนเหรียญลงนั้นคือ
ดี ดีขึ้นมากเลย หนามัน ไม่มันเหมาะกับหน้า
เป็นตามี
ผ่านการ
แล้ว
แฟนบ่ปีนี้ต้องถามจั่งซี้
อบรมมาแล้วแล้วก็ผ่าน ผ่าน
ไม่มี
ต้องถามสูเลย
หน้างานจริง
ดีแล้ว
ๆและ
ฮะ
ไม่มีดีแล้ว
ก็อันอันที่เป็นเอียงก็ตายไฟเนี่ย
เทอกหักเบิดปี
ก็อยู่
เป็น
เลยติ
คนเดียวไง
ปากเบี้ยวปากบิดนี่ ก็เจอกับตัวเองจริงๆ
กลัวอยู่เนี่ย
กลัวสิตั้งสติได้เป็นสิบนาทีเอา
เป็นตามีแฟนไหมนี่
ไม่มีเพราะว่า
ทุกคนครับเป็นตามีแฟนไหม
คนคนป่วยน่ะเกือบตาย
ไม่มีน่าจะไม่ได้สัมพันธ์กับใครเลย ไม่มีเพชรไม่ไม่
เพราะมันเห็นจริง ๆแล้วนะ
มันก็บ่มีเด็กใหม่เขามาให้เราต่อยเนาะ
ก็หูว่าอยังก็หมอเขาสอนว่าถ้าเจอใครมันบอยุ่ซื่นลมตึงลงอีซื่นให้หาเนื้อเจาะหาเข็มหรือหาอย่างหนามหาอย่างแท้ให้เลือดออก
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าครับ
น้ำตนน้ำโตน้ำอย่างเขาจะว่ารู้สึกอย่าง แล้วพอหอดเหตุการณ์จริง.